ชัยทวีสุขสิริ ประธานในพิธีโครงการกิจกรรมวันตรุษจีน ประจำปีการศึกษา 2566 กระผมนายอภิวัฒน์แสงพุ้น ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการกิจกรรมวันตรุษจีน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้ การจัดโครงการ กิจกรรมวันตรุษจีนมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทักษะ และพัฒนาการการเรียนรู้ภาษาจีน ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ยิ่งยิ่งขึ้น 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา และทำงานร่วมกับผู้อื่น 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ ตลอดจนความกล้าหาญ ในการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง การจัดโครงการกิจกรรมวันตรุษจีนครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยนักเรียน ระดับชั้นบริบาล 5 ห้องเรียน 72 คน ระดับชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 128 คน